สวัสดีครับผมตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่อง YouTube ประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ คุณผู้ชมครับมีข่าวสารจากทางบริษัท LK Auto 1999 มาบอกให้ทราบมาแจ้งให้ทราบนะครับผม ในชุดเซ็ตสินค้าที่วางอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ครับได้จัดชุดจัดเซตนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับขัดเคลือบสี ROAR นะครับสัญลักษณ์รูปสิงโตแบบนี้นะครับเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับผม จัดมารวมไว้ในเซตนี้นะครับ ในราคาที่ ต้องบอกว่าสุดคุ้มมากๆนะครับผมใน1เซต มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันเลยนะครับ คุณผู้ชมมาไว้ให้คุณผู้ชมดูตรงนี้นะครับผมก็คือนะครับจะมีนะครับเครื่องขัดนะครับเครื่องขัด กระดาษทรายกลม6นิ้วนะครับ ของรอนะครับเป็นกระดาษทราย ระบบ3 stroke นะครับข้อเหวี่ยงหนีศูนย์3มิลนะครับผมก็อันนี้ก็ไว้สำหรับขัดหน้าแลคเกอร์เพื่องานขัดเงานะครับถ้าคุณผู้ชมได้ดูคลิปวิดีโอผมที่รีวิวน่าจะคุ้นตากันดีนะครับผม แล้วต่อมาก็เป็นแผ่นรองนะครับแผ่นรองอันนี้คือแผ่น soft 6นิ้วนะครับเอาไว้รองหัวเครื่องแล้วก็แปะกระดาษทรายอีกทีนึงนะครับต่อมานะครับก็เป็นยาขัด310นะครับ อันนี้ให้ถึง2แกลลอนเลยนะครับแกลลอนหนึ่งนะครับมีน้ำหนัก2กิโลครึ่งนะครับผม1แกลลอนนะครับ ให้ไป2แกลลอนนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็เป็นนะครับตัวยาขัดชักเงานะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนรหัสจาก628เป็น1020นะครับ เปลี่ยนจากรหัสเก่า628เป็น1020นะครับก็คือเป็นตัวชักเงานั่นแหละแล้วก็มาเป็นยาเคลือบเงาอันนี้ก็730นะครับเอาไว้เคลือบเงาตอนล้างรถเสร็จนะครับผมต่อมาก็เป็นกระดาษทรายฟิล์มนะครับให้เต็มกล่อง2กล่องนะครับเป็นเบอร์ 1,200 แล้วก็ 1,500 นะครับต่อมาก็ใบขัดขนแกะ นะครับ ใบปั่นขนแกะอันนี้เป็นของรอเหมือนกัน คือทั้งเซตเนี่ยจะเป็นของผลิตภัณฑ์รอทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นขนแกะแท้นะครับคุณผู้ชมมีความหนามากๆนะครับ มีความหนามากๆนะครับผมเป็นขนแกะแท้ด้วยนะครับต่อมาก็เป็นนะครับ ชักเงารังไข่นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นเซตของเขา เป็นฟองน้ำปั่นชักเงารังไข่นะครับต่อมาก็จะเป็นอะไร ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับอย่างดีนะครับอันนี้นะครับจะไม่แข็งตัวนะ เวลาเราใช้ไปโดนน้ำโดนอะไรเนี่ยผ้าตัวเนี้ยมันจะไม่แข็งคือเช็ดน้ำ ได้ดีมากๆซับน้ำได้ดีมากๆนะครับก็คือแบบมีความปลอดภัยกับสีรถนะครับผมใช้ไปนานๆผ้าก็ยังนุ่มอยู่นะครับอันนี้ผมใช้งานอยู่ตลอดเลยนะครับผมต่อมาก็จะเป็นแปรง นะครับ แปรงทำความสะอาดใบปั่นขนแกะนะครับ เวลาเราขัดไปนานๆนะครับ อาจจะมีเศษยาขัดหรือใบขนแกะไม่สะอาดนะครับ ก็ใช้แปรงอันนี้ทำความสะอาดได้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น กระเป๋านี่เลยนะครับ จะทุกอย่างจะรวมอยู่ในกระเป๋าอันนี้นะครับ จะรวมอยู่ในกระเป๋านี้ก็คือจัดเก็บได้เรียบร้อย พกพาไปไหนก็สะดวกสบายก็คือครบเซตเลยนะครับผมนะครับ1ชุดก็จะให้ทั้งหมดนี้นะครับผมในราคานะครับในราคา เดี๋ยวจะบอกราคาด้วยครับ ให้ในราคาพิเศษนะครับผมราคาเต็มอยู่ที่ 15,915 บาทนะครับ แต่ทางบริษัท LK Auto 1999 นะครับผมได้จัดโปรนะครับผมลดนะครับเหลือ 11,515 บาทนะครับ ทั้งหมดเซตนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปแบ่งแยกออกโอ้โห ราคาเนี่ย ถือว่าได้กำไรมากๆเลยแหละครับ ถ้ายกเซตนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบในแบรนด์นี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมชุดนี้ผมก็ว่าเหมาะนะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะจบงานขัดนะครับ ด้วยยาขัดด้วยชุดอุปกรณ์ของผลิตภัณฑ์รอนะครับ ครับโปรนี้นะครับก็จะหมดเขตนะครับ31 ธันวาคมนะครับคุณผู้ชม2524 31 ธันวาคม 2564 นะครับผมหรือนะครับหรือจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็มาแจ้งข่าวสารเป็นโปรดีๆนะครับของบริษัท LK Auto 1999 นะครับ ต้องการสั่งซื้อสินค้านะครับ คุณผู้ชมก็สามารถจะติดต่อเข้ามาที่ผมได้นะครับ หรือไม่ก็ติดต่อเข้าไปทางบริษัท LK Auto 1999 ได้เลยนะครับผมทั้ง 2 ช่องทางสามารถติดต่อได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับผม ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ชุดผลิตภัณฑ์รอเซตนี้ทั้งเซตนะครับ ก็ถือว่า คุ้มมากๆนะครับ คุ้มมากๆ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถือว่าเอาสินค้าดีๆ โปรดีๆ ราคาแบบสุดคุ้มนะครับ มาส่งข่าวมาบอกต่อนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากสินค้าผลิตภัณฑ์ขัดเคลือบสีรอด้วยนะครับผมไปแล้วครับ คุณผู้ชมสวัสดีครับ
ในกระเป๋ามีช่องเก็บอย่างดีเลย กระเป๋ามีหลายซอกดีมากๆนะ นี่เป็นกระดาษทราย นี่พระเอกของเรา เป็นเครื่องขัดแบบไง นี่ครับ ครบอันนี้เป็นสาย นี่เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อย หนักอึ้งเลยนี่เป็นกระเป๋าเป็นสายคล้องนะครับสะพายก็ได้ ไปทำงาน
นะครับผมในกระเป๋ายังมีช่องเล็กช่องน้อยอีกนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังนะครับ ก็ยังใส่ของได้อีกนะครับ นี่ครับทั้งเซตนี้ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมโอเคครับผม